ผมเรียกมันว่าระเบิดปรมาณูของ Meta และ Mark Zuckerberg ปั่นป่วนตลาด Generative AI สุดๆ เขียนว่า large enough ไม่ใหญ่เท่าเขาแต่ใหญ่แค่นี้ก็พอแล้ว สี่ AI ค่ายยักษ์เปิดตัวโมเดลใหม่อะไรบ้างในเดือนนี้ไปดูกัน ตัวที่ หนึ่ง จี พี ที โฟร์ โอ เวอร์ชัน Mini เราใช้ จี พี ที สามจุดห้า มาเกือบ สอง ปีครับ เขาเปิดตัวใหม่มา จี พี ที โฟร์ โอ Mini ดูความเก่งของ Mini เนาะ สีส้มคือ Mini สีชมพูคือ โฟร์ โอ เนาะ ฉลาดในการทำกราฟ ทุกสกอร์ โฟร์ โอ เก่งสุดนะ Mini รองลงมานะ หลังจากนั้นทุกอันอยู่ข้างล่างหมดเลย แต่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 ดูสิ่งที่เขาเทียบครับ เขาเทียบกับ Gemini Flash Claude Haiku แล้วก็ จี พี ที สามจุดห้า Turbo อันเก่าของเขาเนาะ ชนะเกือบทั้งหมด รองจาก จี พี ที โฟร์ โอ ไม่เยอะ อ่า เอาแต่คนโหวต คนโหวต Language Model Arena ยัง จี พี ที โฟร์ โอ Mini อยู่ดีขึ้นมาเป็นอันดับ สอง เลย เก่งมาก ชนะ Claude สามจุดห้า Sonnet ด้วย ซึ่งใช้แบบจำกัดเนาะ สรุปง่ายๆ ถูกขึ้น เร็วขึ้น ข้อมูลอัปเดตถึงตุลา สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ ตอนนี้ถูกกว่า จี พี ที สามจุดห้า Turbo ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย คนหยิบไปต่อในการเขียนแอปอะต้นทุนก็จะถูกลง ตอนนี้เปิดแค่ Text และ Vision เนาะ ก็คือโยนรูปไปได้ โยน Text เข้าไปได้นะครับ แต่เดี๋ยวอนาคตอยู่ใน pipeline จะสามารถโยนวิดีโอและเสียงเข้าไปใน จี พี ที โฟร์ โอ Mini ได้ด้วย อ่า และความยาว หนึ่งสองแปด เค token เลย แล้วก็ข้อมูลอัปเดตในปี October สองพันยี่สิบสาม และอีกความสามารถหนึ่งก็คืออ่านรูปเก่งขึ้น ดึงข้อมูลจากไฟล์ยาวๆ ได้ดีขึ้น ไฟล์ยาวๆที่ผมพูดถึงเนี่ย เช่น เพราะว่าอาจจะเอาไปอ่านใบเสร็จเยอะๆ หรืออ่านอีเมลเยอะๆ แล้วให้มาสรุปแบบเนี้ยก็ทำได้เนาะ แถมเขามีโหมดให้ developer ครับ ถ้าเอาไปใช้เรียก function calling เนาะ ก็คือ strong มากขึ้น function calling ในการอ่าน พี ดี เอฟ ยาวๆ แล้วเรียกข้อมูลกลับมาตามที่เราถามได้ดีขึ้น แล้วถ้าใครอยากใช้ จี พี ที โฟร์ โอ Mini ถ้าเป็น developer ก็เรียกหลังบ้านได้เลยเนาะ แต่ทุกคนที่เข้าใช้ chatgpt dot com ตอนนี้สามารถใช้ จี พี ที โฟร์ โอ Mini ได้แบบฟรีๆ ความเก่งระดับนี้ที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ เป็น mission ของ OpenAI อยู่แล้ว Future where model become seamless integration in every app and every website นอกจากให้ทุกคนสามารถใช้ AI ตัวที่มันเก่งระดับหนึ่งได้อยู่แล้วเนาะ อีกอันนึงก็คือเขาต้องการให้ จี พี ที โฟร์ โอ Mini ไปเป็นหลังบ้านของทุกแอปพลิเคชันที่ใช้ AI อยู่ด้วย ถ้าชาร์ตนี้เป็นจริง ตอนนี้เรามี AI ที่ใช้ฟรีและดีมากๆ อย่าง จี พี ที โฟร์ โอ Mini ผ่าน chatgpt dot com ให้ทุกคนเข้าไปได้ใช้แบบฟรีๆ ตัวที่ สอง เปิดมานานแล้วครับ Gemini หนึ่งจุดห้า Flash ถ้าใครใช้ผ่าน gemini dot google dot com เนาะ Gemini เวอร์ชันฟรีเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนครับ เวอร์ชันฟรีนะ สามารถใช้ Gemini หนึ่งจุดห้า Flash เบื่อการตั้งชื่อของ Google มากซับซ้อนซ่อนเงื่อน อ่ะ ทวนนะครับ ใช้ผ่าน Google Gemini จ่ายตังค์จะได้ Google Gemini เวอร์ชัน Advanced Google Gemini เวอร์ชันฟรีเนี่ย เรียกผ่าน โมเดลที่ชื่อว่า Gemini หนึ่งจุดห้า Flash คนที่ใช้ Google Gemini Advanced ใช้ผ่าน Gemini หนึ่งจุดห้า Pro โอเคเนาะประมาณนี้เขาบอกว่า Gemini เวอร์ชันฟรีปัจจุบันถูกอัปเดตแล้วครับ ความเก่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ก็ผ่าน Gemini ได้เช่นเดียวกันเนาะ Gemini หนึ่งจุดห้า Flash รับ Context Window ที่มากขึ้นนะครับ จาก แปด โทเค็นไปเป็น สามสิบสอง โทเค็นเนาะอ่านอกจากนี้ นอกจากนี้เขาเพิ่มความสามารถด้วยเร็วขึ้นเก่งขึ้น รับข้อมูลได้เยอะขึ้น และตอนตอบคำถามมักจะแนะนำลิงก์มาให้ด้วยเพื่อให้เรา cross check นั่นแหละ การปิดบั๊กของการใช้ แอล แอล เอ็ม นะครับเห็นไหมเขาจะให้ลิงก์มาด้วยผมถามว่า หนึ่งจุดห้า Pro กับ หนึ่งจุดห้า Flash ต่างกันยังไง เขาก็สรุปออกมาให้ แล้วดึงบล็อกมาให้ซึ่งบล็อกนี้สามารถกดเข้าไปจริงได้ เมื่อก่อนมันจะชอบเสกลิงก์ขึ้นมา คนทำแอปถูกใจมาก ๆ เพราะว่าถ้าใครใช้แอปหลังบ้านเป็น Gemini Gemini หนึ่งจุดห้า Flash เนาะเนี่ยเราสามารถป้อน Input ได้ one million token context window เปรียบเทียบแล้วก็คือโยนไฟล์เสียงได้ สิบเอ็ด ชั่วโมง โยนไฟล์โค้ดได้ สามหมื่น หรือพิมพ์ไปได้ประมาณ เจ็ดแสน บทเลย ก็คือเยอะมาก ๆ ในการโยนไฟล์ไปแล้วถามเกี่ยวกับมันเนาะแต่ถ้าอยากได้เก่งกว่านั้น เราต้องจ่าย Gemini Version Advanced ครับ เราจะได้ใช้ Gemini หนึ่งจุดห้า Pro ซึ่งจุดแข็งของ Gemini หนึ่งจุดห้า Pro เนี่ย ก็คือ add ไฟล์ add พี ดี เอฟ ไปได้เลย add Excel Excel add Doc ได้หมดเลย ถ้าเป็นเทียบเนี่ย พี ดี เอฟ ก็ประมาณ พันห้าร้อย หน้าอย่างเงี้ย โยนไปให้เขาได้เลยเนี่ย Google Doc พี ดี เอฟ Google Drive อะไรพวกเนี้ย แล้วถามเขาจากไฟล์นั้นได้เลย เก่งกว่า ถ้า user ทั่วไปอย่างเราอยากใช้ต้องจ่ายเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนแล้วได้สองเทราไบต์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ความสามารถ Pro อยู่นี่ Flash อยู่นี่ เห็นไหมว่าไม่ได้diff กันเยอะขนาดนั้น คล้ายๆกับโมเดลของ จี พี ที เลยเนาะ แต่ถ้าเทียบกับ โอ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาอัปเดต Gemini หนึ่งจุดห้า Pro แต่ถ้าเทียบกับเวอร์ชันแรกที่เราใช้กันเนี่ย Gemini หนึ่งจุดศูนย์ Pro ก็เก่งขึ้นเยอะ บางอันเก่งขึ้นเยอะมากๆโอเคนะครับ แต่สุดท้าย แอล แอล เอ็ม Sys Leaderboard เนาะก็บอกว่า Gemini คนโหวตแล้วเป็นอันดับ สาม Gemini Advanced เป็นอันดับ สาม แล้ว Gemini หนึ่งจุดห้า Pro เอ พี ไอ เป็นอันดับ สี่ และอันดับ ห้า ก็ยังเก่งอยู่ก็ยังเก่งอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่า Advanced ตัวนี้คือตัวใหม่หรือตัวเก่าเนาะ ผมเรียกมันว่าระเบิดปรมาณูของ Meta และ Mark Zuckerberg สู่เจ้าอื่น กับ Llama สามจุดหนึ่ง เหตุผลก็คือจริงๆ เอ เอ มาสักพักแล้วจากการอ่าน research มาตลอดเนาะเราก็เห็นว่า มันเคยมาเทียบกับ Llama ตัวหนึ่ง จริงๆเขาเปิดมา สาม ตัวเนาะ สามจุดหนึ่ง แปดบี สามจุดหนึ่ง เจ็ดสิบบี และตัวที่เขาไม่เคยเปิดมาก่อนก็คือ สามจุดหนึ่ง สี่ศูนย์ห้าบี ไซส์ สี่ร้อยห้าสิบบี เนี่ยไม่เคยเปิดมาก่อน ซึ่งการเปิดขึ้นมาปุ๊บ ความน่าสนใจก็คือมันสิ่งที่เขาไฮไลท์เนาะมันชนะ จี พี ที โฟร์ เกือบหมดเลย ยกเว้นตัวนี้ที่เท่ากันเสมอ และชนะ จี พี ที โฟร์ Omni บางตัวด้วย เห็นไหมตรงนี้เขาชนะเยอะกว่าเนาะแล้วก็ ชนะ Claude สามจุดห้า Sonnet ตรงนี้ด้วย อ่ะเมื่อตัวของ Sonnet ก็ยังชนะเนาะ เห็นไหมว่า จี พี ที โฟร์ โอ Mini ไม่ไม่เทียบกับ Sonnet นะครับ จี พี ที โฟร์ มันไม่ยอมเทียบ Omni กับ Sonnet ตรงๆเนาะ เพราะว่า สามจุดห้า Sonnet น่าจะเก่งมากๆ จน OpenAI กลัวระดับหนึ่งเลยแน่นอน อ่ะเนี่ย เห็นไหมครับว่าพอ Llama สามจุดหนึ่ง ห้า มาเปิดตัวมา แล้วยังไงเก่งกว่า แล้วยังไงเก่งกว่า แล้วยังไง ที่น่ากลัวเพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่น่ากลัวเพราะกราฟนี้เลยครับ เขาเปิด สี่ศูนย์ห้า บี เป็น Open Source ให้ทุกคนใช้ฟรีเลย จะเอาไป train โมเดลต่อก็ได้ เอาไปเขียนแอปพลิเคชันของตัวเองก็ได้ ทั้งๆที่ OpenAI ลงทุน อาร์ แอนด์ ดี ChatGPT ไปหลายร้อยล้านหลายพันล้าน Meta ทำออกมาแล้วปล่อยให้ทุกคนได้ใช้ฟรี พอมันใช้ฟรีมันเกิดขึ้นในนี้ครับ คนนี้ในแอป X เนาะ เปรียบเทียบไว้ระยะเวลา เอ็ม เอ็ม แอล ยู เนาะ ความเก่งนะครับ ความเก่ง เอาความเก่งหนึ่งมาลองพอตเนาะ อ่ะ แล้วดู stat ที่ออกมาครับ สีส้มคือ closed source model สีเขียวคือ open weight model นี่คือ open source model นั่นแหละ ดูความสามารถ จี พี ที โฟร์ กับ Claude สามจุดห้า อยู่ตรงนี้นะ อ่ะ ใกล้ๆกันนะ Llama สามจุดหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ บี ครับ ที่ฟรี แต่ออกมาใกล้เคียงกันแบบนี้เลย โหดมาก เรียกได้ว่าออกมาทุ่มตลาด AI ชัดๆนะครับ แข่งกันสูงมากๆเนาะ นี่เนาะ สามจุดหนึ่ง ชนะ สาม ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เมื่อเปรียบเทียบตัวท็อปๆเนาะ แปด บี ชนะ Gemma ของ Google เนาะ เจ็ดสิบ บี ชนะ จี พี ที สามจุดห้า Turbo อ่า ซึ่งเขามีมินิมาแทรกแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้ อันนี้โหด อันนี้โหด อันเนี้ยเห็นไหมว่าความสามารถอยู่ดีๆเปิดมาเป็น Open Source สองค่ายนี้เก็บตังค์นะครับ อันนี้ใช้ฟรี ใช้ฟรีเสร็จความสามารถบางอันชนะด้วย อืม แต่ถ้าเทียบกันตรงๆนะ น้ำเงินคือ Llama Win สีเหลืองคือ จี พี ที โฟร์ Win ถ้า test ยังแพ้ จี พี ที โฟร์ อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังแพ้ จี พี ที โฟร์ โอ เยอะมากเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ human evaluation เนาะก็คือให้มนุษย์ตัดสินนะครับ แล้วก็เทียบกับ Claude Sonnet ใกล้ๆกัน สิ่งที่มนุษย์ตัดสินกับ evaluation ข้างบนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ น่าสนใจมนุษย์รู้สึกว่าเก่งกว่า Claude แต่ยังแพ้ จี พี ที โฟร์ โอ อยู่เยอะ ซึ่งตรงกับ แอล เอ็ม ซิส เนาะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้ประมาณอันดับที่สี่ รองจาก ChatGPT Claude Gemini ที่เก็บตังค์ก็สมควรเขาลงเทรนไปเยอะอยู่ดีมาร์คเปิดฟรีขึ้นมา มันจะมาชนะเลยมันก็ถ่อมตัวไว้นิดนึงถ่อมตัวไว้นิดนึงมาร์คแต่มาร์คไม่ถ่อมตัวมาร์คบอกว่าเรากำลังทำ Llama ตัวที่สี่นะครับ มีอะไรที่ต่างไปความสามารถที่เก่งขึ้นครับ เขาขายว่า complex reasoning เนาะเช่นถามไปว่าเนี่ยถ้ามีสามเชิ้ตมีห้า short มีหนึ่ง sundress travel ไปสิบ day จะ manage ยังไงในการเที่ยวทริปครั้งนี้โดยมีเสื้อแค่นี้เนาะเขาก็บอก logic ขึ้นมา break logic ขึ้นมาให้เนาะแถมถ้าใครเป็น developer อันนี้ไปอ่านมาไม่รู้ถูกหรือผิดเนาะเขาบอกว่ามันมี plugin เพิ่มเติมให้กับเขาด้วยคือถ้าเขียนโค้ดปุ๊บ เราสามารถ call tool ต่างๆ เช่น Brave Search ให้มันต่ออินเทอร์เน็ต Wolfram Alpha ให้มันคำนวณ Code Interpreter หรือ Custom Tool พวกเนี้ยให้มันสามารถใช้ Llama สี่ศูนย์ห้า บี ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น ก็จะคือแบบลดบั๊กเรื่องข้อมูลแหล่งอ้างอิงต่างๆนะครับ ที่น่าสนใจของ Llama สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ ภาษาไทยเป็นภาษาที่เขาโฟกัสครับ ประหลาดมาก เขาบอกว่า support แปด ภาษา ภาษาหนึ่ง German French Italian ภาษาหลักทั้งหมดเลยเนาะ Spanish and Thai มีคนเช็คว่ามันอาจจะไทยก็อาจจะยังไม่ได้เก่งมากๆ แต่การที่เขียนคำว่าภาษาไทยลงไปเนี่ยใน แปด ภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ ไม่รู้ว่าเป็น run user ผมคิดว่าวันหนึ่ง meta dot A I ก็คงเปิดให้คนทั้งโลกใช้เนาะเขาอาจจะ run จาก priority ก็ได้ว่าประเทศไหนใช้ Facebook ใช้ ไอ จี เยอะสุด ซึ่งประเทศเราน่าจะเป็นหนึ่งในประเทศเหล่านั้นนะครับ เขาก็เลย support ภาษาไทยมาทำให้อนาคตอันใกล้ เราจะใช้ Meta AI แบบภาษาไทยได้ง่ายมากขึ้น อยากลองลองได้ที่ meta dot A I แต่อเมริกาเท่านั้น ซึ่งเมื่อก่อน วี พี เอ็น ไปลองได้ ตอนนี้ วี พี เอ็น ไม่ได้แล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ถ้าใครอยากลองจริง ใช้ลองได้ฟรีนะครับ ที่หลายเว็บเลือกมาให้ว่าเป็น Hugging Chat ละกัน จากแพลตฟอร์ม Hugging Face เนาะ Hugging Chat search แบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนโมเดลนี้เป็น สี่ศูนย์ห้า บี แล้วไปลองใช้กันได้ มันจะเออๆนิดนึงจากที่ลองใช้มาเนาะ คนน่าจะลองใช้เยอะ สำหรับผมหมากนี้ของมาร์คปั่นป่วนตลาด Generative AI สุดๆ ครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าของ Meta ทำแบบนี้ อยากจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่า แต่คิดว่าทำไปเรื่อยๆแหละ มันดูเป็น direction ที่ชัดเจนของมาร์คมาตั้งแต่แรกเนาะ แต่เจ้าอื่นจะรับมือกับเรื่องแบบนี้ยังไง เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ อีกค่าย Open Source ที่ชื่อว่า Mistral เนาะ เปิดตัวโมเดลตัวใหญ่ชื่อว่า Mistral Large ทู ชอบการเขียนในหน้าเว็บไซต์ของเขามาก เขียนว่า large enough ไม่ใหญ่เท่าเขาแต่ใหญ่แค่นี้ก็พอแล้ว เขาบอกว่าเขาบอกว่า Mistral ตัวเนี้ยนี่รับได้ หนึ่งศูนย์แปด เค เท่า GPT โฟร์ โอ Mini เนาะ แล้วก็เพิ่มภาษาไม่มีภาษาไทย ความน่าสนใจคือสามารถรับได้ แปดสิบ coding language ก็คือภาษาภาษา programming อ่ะสามารถรับได้ประมาณ แปดสิบ ภาษาเลย support แปดสิบ ภาษาเลยเนาะความน่าสนใจของเจ้า large enough ตัวนี้ครับ คืออันนี้ลามาที่เพิ่งเปิดเลย คือลามาเปิดไม่กี่วันอี Mistral ก็เปิดต่อเสมือนว่ารู้ insider กันอยู่แล้วเนาะทำกราฟได้รวดเร็วมากๆนะครับ พารามิเตอร์ที่ใหญ่เนี่ยของลามาอยู่ตรงนี้เนาะ สี่ศูนย์ห้า กราฟนี่คือความเก่งนะครับ สมมุติว่าเป็นความเก่ง Code Generation Performance เนาะ เห็นไหม พารามิเตอร์น้อยกว่ากันเยอะมากๆครับ ไม่ต้องเท่า สี่ศูนย์ห้า เลยเนี่ย แต่ความเก่งใกล้ๆกันเลย หรือแม้แต่ Match Performance ก็ใกล้ๆกันเลย หรืออาจจะนำด้วย แบบฉันไม่ต้องตัวใหญ่เท่าเธอ แต่ฉันก็เก่งเท่าเธอได้อะไรเงี้ย ถ้าตีเป็นกราฟครับ Mistral สีส้ม แพ้ส่วนใหญ่จะแพ้ GPT โฟร์ โอ โอ้โหโหดมาก นอกนั้นชนะ อ่ะ อันนี้ชนะ สอง อันนี้ชนะ Claude Sonnet เนาะ แต่ถ้าเป็นอันนี้ อ่ะ ยังแพ้หลายอันอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้อีกก็ ก็ยังกลางๆอยู่ใกล้ๆกับ GPT โฟร์ โอ เนาะ ไม่แน่ใจว่าคือ assessment อะไรนะครับ เทียบแล้วกันเทียบ สีดำเข้มคือชนะ ถามว่าชนะไหม ไม่ค่อยชนะ GPT โฟร์ โอ หรอก เห็นไหม แทบชนะอย่างเดียวคือภาษา Java เนี่ย นอกนั้นไม่ชนะ แต่แต่ไม่ได้ diff กันเยอะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก เก้าสามเก้าสอง แปดห้าแปดสี่ อะไรเงี้ยครับ อืม เห็นไหม นำๆเลยนะครับ Large ทู เนาะไปเร็วๆนะครับ ก็เนี่ยไม่ชนะ Llama สามจุดห้า สี่ศูนย์แปด วี แต่ใกล้ๆ ก็ตัวเล็กกว่าแต่ยังใกล้ๆเคียงอะคนละ strategy อ่ะ เอาจริงเหมือนแต่ละเจ้าอ่ะ รู้ insight กันอยู่แล้ว แล้วก็วาง strategy แตกต่างกัน แม้จะบอกว่า Mistral Large ทู ไม่ได้รองรับภาษาไทยเนาะ ซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่ได้อ่านละเอียดจริงๆเขาหน้า chat dot mistral dot ai ที่เขาเขียนว่าใช้โมเดล Large ทู เห็นไหมโมเดล Large ทู ได้ถามเล่นๆว่าอะไรคือ Mistral Mistral เป็นชื่อที่อาจจะหมายถึงสิ่งต่างๆ ลม Mistral ลม Mistral เป็นลมที่พัดจากทิศเหนือตึ๊ดๆๆไม่แน่ใจว่าทำไมถึงบอกไม่ support มันมันตอบได้ เอาเป็นว่าถ้ามันตอบได้ ก็แปลว่าเราใช้มันได้ ถ้าใครอยากลองเล่นไปลองเล่นได้ครับที่ chat dot mistral dot ai ชอบมากที่แต่ละเจ้าเหมือนมี strategy ที่แตกต่างกัน ChatGPT ฉันทำมาก่อน ฉันเก่งที่สุด ฉันปล่อยให้ทุกคนนะใช้โมเดลที่เก่งรองลงมาได้ทุกคนและต้นทุนที่ถูกกว่า เป้าหมายคือจะอยู่ในหลังบ้านของทุกเว็บไซต์หรือทุกแอปพลิเคชัน Google ครับ ก็รู้ว่าตัวเองมีคนใช้ service ตัวเองอยู่ Gemini ก็เก่งระดับหนึ่ง Gemini หนึ่งจุดห้า Pro ก็เก่งมากในเรื่องเสียงเนาะ ตัวอื่นยังไม่มีใครปล่อยเรื่องเสียงมานะครับ รู้จุดแข็งของตัวเอง ปล่อยให้ใช้เวอร์ชัน Flash ฟรี มีเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า Pro เก็บตังค์ จุดแข็งคือโทเค็นที่รับได้เยอะที่สุด หนึ่งล้าน million token Open Source สองเจ้า Meta นี่ก็เป็นนักบุญในโลก AI นะครับ ปล่อยให้ทุกคนได้ใช้ฟรีจะไปทำอะไรก็ไปทำอ่ะ เก่งเท่าๆกับ จี พี ที ด้วย โอ้อันนี้โหดมากๆ เพื่อทำให้ตลาดที่ OpenAI วางไว้ว่าทุกคนจะเข้าถึงได้ แต่มันมีของฟรีที่diff กันนิดหน่อย ทำยังไงอะไม่รู้ แล้วแต่เจ้า คนใช้ก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเลือกค่ายไหน ส่วน Mistral ไม่อยาก run device หนักมาก ตัวนี้เล็กกว่า ประหยัดการประมวลผลมากกว่า เก่งไม่เท่า เก่งรองลงมานิดนึง สุดท้าย คนใช้อย่างเราเลือกตัวที่มันตอบโจทย์ที่สุด แต่ถ้าเป็น developer ก็ต้องเทียบยากกว่านี้นิดนึงว่าความคุ้มค่า performance ที่ได้มากับราคาที่ต้องจ่ายไป กับสิ่งที่ user คาดหวังอะไรที่มันคุ้มค่ากว่ากัน บอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีแห่งสงคราม language model มากจริงๆ สุดท้ายเดี๋ยวมารอดูกันว่าโลกจะเลือกอันไหน หรือไม่ก็ใช้โมเดลแบบแพลตฟอร์มหลายๆเจ้าที่ต่อหลังบ้านทุกอัน user อยากใช้อะไรก็ใช้ไปเลย เดี๋ยวมารอดูกัน